บัดน,นี้วันที่4มกราคม2568เป็นวันที่2ข้าพเจ้านางสาวนัทพรชัยสิริขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปะริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ิยบูชาแด่ครูอาจารย์ท <c oughs> ั้งหลายขอ จิของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยถึงบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัดฉันตุเทวตาตาเทว,าต,าทวาตาสังสัทม,มังมุนิราชาสะสุนันตุสัคโมโมกขทังสัตเคกามีจรุเปคิริสิขระตัเตจันตะลิเควิมานีทิเปรัตเท จะคาเมตะรูปนาคะหะเนเคหะวัตุมะิเคเต,เตพุมมาจายันตุทีวาชาลัทะละวิสมียัคทันคันทัตพนาคาตินยันตาสันติเกยัง มุนีวะระวัจนังสะทวมีสุนันตุธรรมะสวนรตารอ่ยยมทันตาธรรมะสวนรคารอ่ยยมทันตาธรรมะสวนรคารอ่ยยมทันตาบทที่สองบทบูชาพระตถตทาัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะ ยิมินาสกาเรนะสังฆงอภิปูชยามะบทที่สามบทกร,ร,ราบพรตะตายอัลละหังสมมาสัมุทโธพะควาพุทธังพะควันตังอภิวาทีนะสวาฆาาตวัวพัควาตาธมูธรรมังนามาซาามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวัคขะสังครสังฆังนะมาม <im> <anos> ิบทที่สี่บทสวดนามาการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้า บทสวดไตรสรณะคมณปะทะพุทธังสรนังขฉามิธรรมังสรนังขฉามิสังฆังสรนังขฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังขฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังขฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังขฉามิตติยมปิพุทธังสรนังขฉามิตติยมปิธรรมังสรนังขฉามิตติยมปิสังฆังสรนังขฉามิบทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา <c oughs> นัตถิมีสระนังอัญงพุทโธมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชินะสุธิมีตุผูตุสัพพทานัตถิมีสระนังอัญงธรรมโม,มีสระนังวะรังเอเตนะสัจจะวัชินะสุธิ มีตัวหุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญังสังคังมีสารนังวรังเอเตนะสัจจเวพัชเชนะโสวติเมโหนตุสัพพทา